บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม คุณค่าของรอมฎอน จากท่านซัลมาน รอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่า ในช่วงสุดท้ายของเดือนชะอ์บาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้คุตบะห์กับพวกเราโดยกล่าวว่า ประชาชนทั้งหลาย เดือนอันยิ่งใหญ่ และความจำเริญจะได้เวียนมาพบกับพวกท่านแล้ว ในเดือนนี้จะมีคืนหนึ่งที่ดีกว่า 1,000 เดือน เดือนที่ว่านี้อัลลอฮ์ทรงบัญญัติการถือศีลอดให้เป็นข้อบังคับ ส่วนกลางคืนให้ทำละหมาดที่เป็นสุนนะห์ ดังนั้นบุคคลใดที่ประสงค์จะใกล้ชิดอัลลอฮ์ในเดือนนี้ การทำความดีอย่างหนึ่ง ก็ดุจดังเขาได้ปฏิบัติฟัรดูหนึ่งในเดือนอื่น และบุคคลใดปฏิบัติฟัรดูในเดือนดังกล่าว ก็เท่ากับเขาได้ปฏิบัติ 70 ฟัรดูในเดือนอื่น เดือนที่ว่านี้คือเดือนแห่งความอดทน และผลตอบแทนของความอดทน คือสวนสวรรค์ เป็นเดือนที่เท่าเทียมกันในการรับความเมตตา และเป็นเดือนที่จะเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพให้แก่ผู้ศรัทธามั่น บุคคลใดได้จัดหาอาหารให้ผู้อื่นได้ละศีลอด เขาจะได้รับการอภัยโทษในบาปของเขา และได้รอดพ้นจากไฟนรก เขาจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับผลบุญของผู้ถือศีลอดนั้น โดยที่ผลบุญของผู้ที่ถือศีลอดไม่ได้บกพร่องแต่อย่างใด ซอฮาบะห์ถามว่า โอ้ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเราทุกคนไม่มีอะไรที่จะเตรียมให้ผู้ละศีลอดเลย ท่านรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวตอบว่า อัลลอฮ์ประทานผลบุญจากการให้อาหารแก่ผู้ละศีลอด แม้ด้วยอินทผลัมสักหนึ่งเม็ด หรือน้ำสักหนึ่งอึก หรือนมสักจิบหนึ่งก็ตาม ส่วนแรกของเดือนมีแต่ความเมตตา ช่วงกลางมีการให้อภัยโทษ และช่วงสุดท้ายเป็นการปลดปล่อยจากนรก ผู้ใดก็ตามที่ลดภาระให้กับคนใช้ของเขาในเดือนนี้ อัลลอฮ์จะทรงอภัยให้กับเขาและปกป้องเขาให้พ้นจากไฟนรก และในเดือนนี้พวกท่านจงปฏิบัติมากๆ ในสี่ประการ ในสองประการจะทำให้พระผู้อภิบาลของพวกท่านพอพระทัย ในขณะอีกสองประการจะขาดจากมันไม่ได้สำหรับพวกท่าน อันหนึ่งสองประการแรกที่จะให้พวกเราได้สนใจเป็นการเฉพาะ จะทำให้พระผู้อภิบาลของพวกท่านพอพระทัย คือการกล่าวคำว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เที่ยงแท้เว้นแต่อัลลอฮ์ กะลิมะฮ์ฏอยยิบะฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และการขออภัยโทษ อิสติฆฟาร และอีกสองประการซึ่งจะขาดไม่ได้สำหรับพวกท่านก็คือ พวกท่านควรวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์ และแสวงหาความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากนรก อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์